สวัสดีครับ <coughs> มาละ มาดูลูกสาวป้องกันแชมป์นะวันนี้สมัยที่เท่าไหร่วันนับไม่ถูกแล้วว่ะ วันนี้มีเรื่องช็อกอยู่เรื่องหนึ่งเว้ยก็คือ <coughs> ใครถามลุงว่าลุงอายุเท่าไหร่ลุงก็บอกสี่สิบห้า สี่สิบห้าตลอดนะ ปรากฏว่าเพื่อนลุงบอกว่ามึงนับผิด มึงอะจริงๆสี่สิบหกแล้ว <laughs> มาไล่จริงๆอะ สี่สิบหกจริงๆด้วยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ช็อกเลยลุง <laughs> แม่งเอ้ยสี่สิบหกแบบไม่รู้ตัว <laughs> ลุงเกิดสองสองไง พอไปไล่ดูเอ้ากูนับนับอายุตัวเองผิด <laughs> ไอ้สัตว์ โอเค มาฟังผู้ท้าชิงหน่อยนะ คุณตุ้ยนะน้องตุ้ยนะยืนหน้ายื่นหน้ามาเฝ้าฝันนะเพลงที่น้องร้องนะ เขาก็ทำงานอยู่โรงงานเย็บผ้า ประเด็นคือ teaser เสียงดีมากนะมาลองมาลองดูกันว่าร้องจริงๆ จะเป็นยังไงโอเค ฟังดู
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้านำพออายมีแฮง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ ชอบแก้มเจ้านาจนย้ายมาเฮ็ดงานไกลๆอาชีพขายแรงเลี้ยงกายหัวใจไร้วาสนา อย่าเครียดอย่าว่ากันทอเด้อนา ถ้าเห็นผู้บ่าวห่างๆรบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกจ้างเขา
โอ้วันนี้ต้นข้าวน่ารักมากเลยว่ะชุดอ่ะ
งานหลายเจ้านายเขาว่า ทางออกคือลอยส่งตาเก็บภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยงแรงใจ ช่วยเดินผ่านไกล ทักทายสักคำนำพา เทคแค่ ด้วยหางตา แค่วันละหน่อยได้ ไหม ส่งยิ้มมาบ้างคงบ่เปลืองเวลาเกินไป พอได้ตัวหัวใจ มีแห่งฮึดลุยสร้างไป บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้า น้ำเพราะอายมีแฮง เดินแข่งปัญหา
เฟี้ยวมากอ่ะ
รายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมั่นขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ
พลังดีมาก สุดยอดร้องดีนะ โอ้ยต้นข้าวน่ารักมากอ่ะวันเนี้ย <laughs> ชุดน่ารักมาก ลูกสาวลุง
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำเพราะอายมีแฮ
เสียงดีมากเสียงดีมากเลยอ่ะ
ง เดินแข่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมั่น
ไผ่วะเสียงแบบใครก็ไม่รู้
ขอยืมหน้า มาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ ขอบคุณครับ
โอเคก็ ถือว่าร้องดีมากนะ ถือว่าร้องดีมากเดี๋ยวจะมาฟังกรรมการคอมเมนต์ แต่ก่อนฟังกรรมการคอมเมนต์ก็ฟังลุงคอมเมนต์ก่อนแล้วกัน <laughs> ลุงคอมเมนต์ ก็
บ่ว่าปัญหา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปดูโอ้ยเสียงดังเลื่อนไปดูคอมเมนต์ก่อน อ๋อทำไมมันยาวจังอะ อ้าวอันนี้มันไม่ใช่นี่เดี๋ยวนะ <laughs> หาไม่เจอ คอมเมนต์ของตุ้ยอยู่ไหน อ่าโอเคตรงนี้นะ โอเค โอเคก็เดี๋ยวลุงวิจารณ์ก่อนก็ ตุ้ยเสียงดีมาก เสียงดีมากเสียงแบบระดับเป็นนักร้องได้ โหลุงเสียวเลยอ่ะขึ้นมานี่แบบโหเพราะมากแบบเสียงเขาเพราะจัดอ่ะ ไม่รู้เหมือนเสียงเหมือนใครเหมือนไผ่เหมือนอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเสียงเหมือนไม่ค่อยมีเอกลักษณ์หรือเปล่ามันเป็นเสียงแบบตลาดตลาดนิดนึงอ่ะเพราะแต่มันมีแบบลายเนี่ยมันมีแบบพวกไผ่พวกอะไรอยู่แล้วนะดังนั้น ถ้าเป็นศิลปินก็จะเหนื่อยนิดนึงอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เสียงมันมันไม่ไม่ฉีกอะไรเงี้ยนะมันไม่มีเอกลักษณ์แบบชัดเนี่ยมันมีคนที่เสียงคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยลุงลุงมองอย่างนี้นะ แต่ประเด็นก็คือ ลุงว่าตุ้ยอ่ะ skill การร้องอ่ะการควบคุมเสียงอ่ะพลังมีเหลือล้น เสียงเพราะมากแต่ว่าความเหมือน skill การร้องเขาอ่ะมันยังมีแผลบ้างเล็กๆน้อยๆนะให้ลุงตัดเกรดเลย จะให้ A ก็เลยเหมือนกับอะไรอยู่ จะ B จะ B บวกก็แบบเหมือนน้อยไปอย่างเงี้ยมัน มันอยู่แถวๆนี้แหละระหว่าง B บวกกับ A อ่ะจะถึง A ก็ไม่ถึง B แบบนี้นะด้วยความที่มันมีแผลแบบเล็กๆน้อยๆที่เหมือนคุมไม่อยู่อ่ะประมาณนี้เพราะว่า ยังไงล่ะ ไม่รู้ว่าเขาอ่อนซ้อมหรือว่าเขาไม่ค่อยได้ร้องหรืออะไรไม่รู้แต่ว่า ถ้าฝึกดีๆนะโหน่ากลัวมาก เสียงเพราะจัดคนเนี้ย เออโชคดีไปเฮียเสียวเลยลุง <laughs> แต่ถ้าร้องได้ประมาณนี้ยังสู้ต้นข้าวไม่ได้ ยังสู้ต้นข้าวไม่ได้ แต่ก็ถือว่าแบบ แบบมีเสียวอะ <laughs> โอเค มาดูคอมเมนต์กัน
ผมอายุ สามสิบหก ปีเหมือนกันนะครับ บนทางฝันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่น้องตุ้ยก็มีความสุขนะครับในการร้องเพลงในการผมเห็นแล้วน้องมีความสุขที่จะทำความฝันให้เป็นจริงนะครับ เป็นกำลังใจครับ
พี่เสถียรทำมือนะ
เป็นไงครับพี่ไทยครับ
น่าจะใช่
น้องตุ้ยกับเพลงพี่ไผ่พงศธร
โอ้ไผ่
คนอื่นพี่ไทยชมเลยว่าพี่ไทยชอบเสียงเรามาก
เสียงเพราะ
คือเสียงใสสะอาดแล้วมีมีเสน่ห์ด้วยเป็นเอกลักษณ์ด้วย
อ๋อจะบอกพี่เอกลักษณ์
เลือกเพลงมาเข้ากับตัวเองที่ถ่ายทอดเลย เสียงดีเสียงดีนะครับ แต่วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของเทคนิค เรื่องการเก็บรายละเอียดลูกเล่นแค่นั้นเอง ถ้าตุ้ยไปฝึก เก็บรายละเอียดให้ดีนะพี่ว่าเราเป็นคนร้องเพลงดีน่าฟังนะครับ เดี๋ยวเราตัดสินครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยเสียงดีมากเพราะ
ก่อนจะไปเรื่องของการร้องนะคะ ขออนุญาตเอฟทรงผมก่อนได้ไหมคะ
<laughs> แอบทรงผม
เออทรงผมเท่มากเลยอ่ะ เข้ากับคุณตุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ตอนคุยกับพี่แฟรงก์ก็มีประโยคนึงที่คุณตุ้ยบอกว่าความฝันที่ตั้งเป้าไว้ก็คืออยากจะปิดหนี้ จะได้มีความสุขนะ แล้วก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านจะได้มีความสุขอะนะคะ ก็ขออวยพรให้ไปถึงวันนั้นเร็วๆนะคะ จะได้กลับบ้านไปดูแลคุณพ่อ เรื่องของการร้อง โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะตื่นเต้น มั่นใจในการร้องเพลงมากๆค่ะ แล้วเสียงเป็นเอกลักษณ์มากไม่เหมือนพี่ไผ่เลยไม่เหมือนต้นฉบับ
เอ้า
มีการขึ้นจมูกนิดๆเออ
เหรอ ลุงว่ามันเหมือนไผ่นะ
เออถ้าย้อนไปก็คือคล้ายๆคุณดาวบ้านดอน
ลายเดียวกับไผ่เลยอะ
อ่า
ดาววันดอน
นิดๆแต่ว่าก็จะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของคุณตุ้ย ร้องดีมากค่ะ inner ดีมาก เดี๋ยวรอฟังคะแนนนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่สุสลาครับ
การร้องเพลงชอบหลายอย่างเลย อย่างแรกคือจับไมค์ปุ๊บร้องปุ๊บเนี่ยเสน่ห์มา
ใช่เพราะมาก
ทรงในการร้องดี
เพราะมาก
นะครับ ทรงเหมือนเหมือนเป็นนักร้องมาก่อน
เสียง
มีเสน่ห์ และก็หล่อขึ้นมาทันทีเลย <laughs> รวมไปถึงเนื้อเสียง เสียงตุ้ยแปลกมากลูกสะดุดที่เสียงเลย จะเป็นเสียงคนลูกทุ่งแต่ลูกคอไม่เยอะ มันก็เลยมีลูกผสมระหว่างจ่าร้อยเฮนรี่ กับดาวบันดอน
เอาเหรอ
และจะเหมือนเพื่อชีวิตก็ไม่เชิง มันเป็นลูกทุ่งทรงใหม่ในความรู้สึกครูนะ ภาพรวมครูว่าอารมณ์เพลงและก็เสน่ห์ในการร้องดีมากเลยนะ
เออ อืม
จุดอ่อนของตุ้ยก็คือแน่นอนตื่นเต้นนะเราไม่นับอยู่แล้วตื่นเต้นทุกคน แต่ว่าการตื่นเต้นส่งผลต่ออะไรต่างหากที่เรากำลังเฝ้ามอง มันจะมีผลต่อลูกเอื้อนในบางลูกที่มันไม่เนียนเท่านั้นลูกแต่ไม่เยอะเลยนะ นอกนั้นครูว่าร้องดีมีเสน่ห์นะครับ
อืม
หนักอีกแล้วครับต้นข้าวครับ
หนักหนักโอเค <laughs> อะไรวะลุงว่ามันเสียงมันไม่ค่อยเป็นเอกลักษณ์ทุกคนบอกเป็นเอกลักษณ์หมดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรสวัสดีครับเดี๋ยวลุงมาดูต้นข้าวกันครับ